กระทืบซ้ำเลยผมอะบอกเลย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ก็ จังหวะมันก็คือแบบมองหน้าแล้วแบบมึงเล่นคุยอะไรเนี่ย
ไม่ได้แบบแบบแบบต้องพูดไงอะ ลงแฮดมาพร้อมกันนะพี่แบบปากจูบปากอะถ้ามันจะพูดไม่ได้ถ้ามันไม่เห็นเห็นเนี่ยโลโก้อะเห็นโปรไฟล์อะ
โลกก็โลก
ลงแฮดมาด้วยกันใช่ไหม
โอ้ยจะจูบปากอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน ลงแฮดไหนนิวแฮดเหรอ
ลงแดงเดินไถไปซิก้ามันยิงผมตั้งแต่ซิก้าเลย
ใช่สัตว์ ก่อนเล่นตัวอะไรนะ
ผมเล่นโซเฟียมาเล่นบาว่า
โซเฟียโอ้โหเฮียโซเฟีย ตัว ตัวกันไม่มีตัวไหนเหมือนโซเฟียด้วย
อีล่าไงน้องสาวได้ปะ
โอ้โหพี่ ไอ้ skin ผมแบบผมบอกเลย skin อะ skin e-sport อะไอ้ skin ไอ้นั่นอะ บัตเดิลเนี่ยพี่บัตเดิลของ มาซิกอะสีขาวๆอะ ตัวขาวๆปืนทองอะพี่
เฮ้ยไม่เจอว่ะแย่จริงเลย
แต่เจอเลยดีแล้วพี่ทุกคนทุกคนไม่อยากเจอมีพี่บาสจะอยากเจอคนเดียว
เอ้ยแบนเหรอหรือแบนก็เลดเนี่ยเราก็เลดนะ
ใช่
คอนโซเลตผมว่าเล่นหนุกนะ
จริงคอนโซเลตสนุกนะผมว่า
เออแล้วแต่แต่แบนอะไรพี่ได้หมดอ่ะอ่า
ไม่เป็นไรแบน
ใช่
อ่านไอเป็นกัน
แต่ผมแต่ผมงงไงเพราะนานๆได้เล่น
เอาแบ็คไป ไอ้เหี้ยซื้อหวยดีกว่าจังหวะนี้
ตามนั้น <laughs>
พี่บาส
ครับ
ผมอยากโดนแยสว่ะ
เดี๋ยวเอาเอาไปพันหนึ่งสนามหลวงเลย
อืม
สนามหลวงเลย
น้ำหลวงเลยเหรอมันมีแต่ป้าป้า
เอออ๋อ อยากโดนไม่ได้อยากทำเขาอ๋อรู้โทษทีอืมบอกแรงผิด
อยากโดนแยสอยากโดนแยส
อยากโดนเนาะแบบพาไปบาร์โฮส
<laughs> อุ้ยคีโมจิ
นี่ไม่ดีกว่า ไปบ้านไปบ้านภูดีกว่าสบายใจ
เออ ไปบ้านภูดีกว่าฟรีด้วย
อุ้ยอาจจะไม่ฟรีก็ได้ภูบอกหยอดตังค์ก่อนนะ
<laughs>
บอสลี่ครับบอสลี่
กดกันเลยผมไม่กดเพราะว่า
อเล็กบอกจะแบนเฮียอะไรก็แบนเลย
อืม
ได้พี่ตามนั้นแหละ ผมไม่เอาความเห็น
โอ้เฟรนลี่โอเคสวย
กูเล่นตัวเลยพี่เบเบไอ้ยบดิตเองตอนฝั่งแล้วอะอ่ะมันบุกก่อนดีกว่าเฮีย
เดี๋ยวผมเล่นนอร์แมดอะนอร์แมดนะ
นอนไหมพี่เล่นตอนฝั่งบุกตีไซส์อบาเต้อะฝั่ง
โอเคถ้างั้นพี่ค่อยเอาด้วยกันเพราะว่า
ไอ้ไอ้น็อกไม่
ตัวนี้ตัวเมียนผม
น็อกไม่เก็บเสียงแล้วเนาะ
อะไร
ใช่ครับไม่เก็บเสียง
ไม่เก็บครับแต่แต่บินวอล์กได้นานขึ้น
ผมอยากลองอะ
ก็คุ้มนะจริงถ้าแลกกันอะ
ว่าอะไรผมปะ
ถ้าถ้าจุด
ผมขอลองหน่อยนะ
นะ ได้ได้
ได้เลยครับ
เนี่ยไปเนี่ยอันดงอันเดอร์ไปเลยจัดไปแต่ระวังนะด่านนี้ระดับนี้บางทีแม่งก็รู้เยอะไม่ดักยิงอยู่อะ
อะไรแม็กกะลูนะ
โดนก่อนแล้วกัน มันรู้เยอะ
อ่า
มันรู้เยอะ
We need to locate a bomb.
ส่งคิตตี้ไปสแกนพื้นที่ก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าไปอะไรก็ว่าไป
Your drone has found a bomb.
โอ้ อิมแพคเลยเหรอ
Impact ใส่โดนเหรอ เขาจะทำ rotate เปล่า
อิมแพคใส่หน้าต่าง ไม่ใช่อ่ะเปิดพื้นมั้งน่าจะเปิดพื้นครับคานครับโอ้ครับคานนอนรออยู่เหี้ยเกือบปะกูไอ้สัตว์เออฟอสอ่าลงวันฟอสหน้าต่างฟอสหน้าต่างเปิดหน้าต่างยังไม่ปิดเลย
เฮีย
ระวัง
พอละ
วาสนา
รันเอา
คอแบ็ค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 
มีจริง วาสนามีจริงอย่าให้กูเจอมึงอีกนะไอ้สัตว์
Ten seconds to go.
ประตู back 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 วางกับดักวางกับ ดัก
Five seconds before insertion.
ฝากพี่ด้วยเอ้ย solid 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 solid
รันเอาชัวร์โซ ลิด
Proceed to bomb
ไม่รู้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มาตรงนี้
Defuse it.
โอ้ยแย่งกล้องผม
แน่นอน
<laughs> ได้
<laughs>
ไม่อยู่ไม่อยู่ back ไม่อยู่แล้ว
กูไม่แย่งคิวนะแย่งกล้องอย่างเดียวพอ
เฮ้ยใครไม่อยู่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 มีกับดักสองสามอันประตู back กับดักสามอันเลยตรงนี้
เออ
กับคานอยู่ไหนไม่รู้แล้ว
มันน่าจะชอบรันเอามากดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
มันกลัวไม่ตายเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะจับหมูป่าเหรอ
เหี้ยไม่กล้าเลยกล้องตรงนี้ว่าเสือไม่ลานเอาไอ้เหี้ยหลบก่อน
ผมแอร์แจ๊บแปะยกเว้นห้องน้ำนะ
ไม่กลัวมาเหอะพี่บูบอกได้หมด <laughs>
แบ็คมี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 
แบ็คบูลเลยนะพี่โอ้โหคนนี้ทำเพลงอยู่เฮ้ยหน้าจอจอได้นะพี่ไม่มีอะไรกันเลย
ไปหนึ่ง
ตาย โซลิดตาย
สวย
ไม่ตายตัวติดตายโอเค
เอ่อ
ห้องน้ำละห้องน้ำล่าสุดห้องน้ำตัวหนึ่งอะ
ห้องน้ำไม่รู้แต่มีแต่กระดับแคปพอนะ
เปิดได้ยังไม่มี
จอได้พี่
ห้องน้ำไม่มีครับห้องน้ำไม่มีห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
จอได้พี่ไม่มีอะไรกันเลย
มีกล้องมีกล้องอยู่ข้างหน้ามีกล้องอยู่ข้างหน้าดอมเลยระวัง
ห้องน้ำเคลียร์ มี on ping ตัว on ping ตัว on ping ตัว
มีวาไม้มีวาไม้
ตรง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 หน้าต่างเลยอะมองไปแปะตรงหน้าต่างเลยเปิดแล้วนะลงล่างก่อน
มีกล้อง
อยู่ on ping ห้องน้ำ on ping
เอ้าใครใครระเบิดโดนกูน่ะ <laughs> โดนแตกด้วยเลยนี่นี่นี่เข้าคานเข้าคานห้องซักผ้าเข้าคานห้องซักผ้าต้องปิ๊งเลย
ตาย โอ้ยเหี้ยไม่โดนไอสัตว์เอ้ย
อยู่ไหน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 
อยู่อยู่ใน on ping เมื่อกี้เลย
โอ้
Stop standing.
ตัวสุดท้ายสุด
สุดท้ายไม่รู้
สุดแม่งเอ้ยคอไม่รู้จะคอ
เฮ้ยโอ้โหแต่
สวย
ยังไงไม่รู้ไซส์
จะเราไปสโมกเลยดูหักขวางหน้าเกือบแล้วกูสวยสวยสวย
<laughs>
เฮ้ยผิดตัว
ถึงว่าแหละแบรนด์โดเคบิ
จาก เดินไปช้า
กะโลมหนักๆเลยนี่นา
อือ
แสงดาวกระทบ
เราเราก็แบนเราก็แบน
แต่ผมชอบนะด็อกเคบี
เหมือนกันนะ
ในไออุ่นกายเราผูกกัน
สนุก ด็อกเคบีแบบ ตั้งแต่ผมได้ลองเล่นนี้คือแบบผมรู้สึกว่าโหแม่งสนุกชิบหายเลยที่โกงที่เหี้ยเลย
เฮ้ย ใครมันจะไปสนุกเท่าบีบีวะ
ถ้าแพท ถ้าแพทเก่าโดเกบิมิเนตนะเอาแบบโดเกบิเดมิเนตเลย
เออไม่เถียง
<laughs> แบบเก่าๆอ่ะ
นึกออกพี่
พอดีอะไรเงี้ยปลาตามเสียงเงี้ยเสียงตามสายแต่
Need to use your drone to locate a bomb.
มันขี้โกงเกินไปสำหรับคนแรงสูงสูง
แต่คนแรงต่ำๆคือแบบปลาเด้งโดนตัวเองอยู่เลย แล้วก็ตายเอื้อ
โหเด้งไม่อยู่ อยาก
เป็นไซส์เหรอเออ
อยาก
Drone has
อยาก
เดิมโอเค
located a bomb.
อยากใส่ช็อตที่ผมคัดให้พี่บาสดูอะเหี้ยแต่เวลาหมดก่อน
พี่ดูอยู่พี่พี่ดูอยู่
โอ้ยผมรอไปสี่เหี้ย
พี่ดูอยู่เข้าไปฆ่าไปไปฆ่าแล้วอันนี้ไม่ทันนะ ดูไม่ทันพี่เห็นแล้ว
แต่อยากให้พี่เห็นตอนจังหวะแม่งยิงผมนิวัติ
จะได้
มาซี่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 
พี่ผมอยากให้พี่เห็นจังหวะที่มันยิงผมอะผมบอกเลยแบบ โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงผมบอกเลยถ้า
เคาะ เคาะ
Ten seconds before insertion.
เคาะไว้ด้วยนะสองทีขวดแล้วเราเอาหน้าต่างดอมลีเชียน
ถ้ามันบอ กว่ามันไม่ได้ตั้งใจผมบอกเลยผมเถียงคอเป็น
Five seconds to insertion.
ยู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 เปิดยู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 
เอส
มีตัววิ่งไปกาลาดนะขับขันวิ่งไปกาลาด
มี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 
A bomb.
ขับขัน กาลาด
Make your way to its location and defuse it.
น่าจะความผิด
ตลาดตลาดปฏิง่ายเลยเยอะ
นั่น ผมได้ยินเสียงยิง อะไรสักอย่าง
ไอ้ทุบอะไรวะ
ไม่ได้ทุบ ไม่ได้ทุบไม่ได้ทุบมันทุบเหรอ
ใช่ไหม
โหดไปพี่พี่ล็อกให้อยู่โหดไป
แอร์แจ๊บไปไว้หมดละ
เฮ้ยหน้าต่างโอ้โหข้างบน
อ๋อ
มันเอาไงวะเนี่ย
ยกเว้นอันนั้นไอ้เหี้ย
เอ้ามันรันเอาไงเร็ววะ
มันหก หน้าต่างไหนวะ
ได้ยินเสียง
มันต่างกันไงพี่
หน้าต่างห้องน้ำ
หน้าต่างห้องน้ำมันรันออกมาพี่
ต่างห้องน้ำเลย
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
ห้องน้ำมันอยู่
ดูกล้องล่างให้หน่อยได้
ไปเป็นโนละ
โอ้โหไม่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย เอ่อห้องน้ำห้องน้ำจะรันเอาอีกรอบหนึ่งมันเตรียมมันเตรียมจะรันเอาอีกรอบหนึ่ง
ขับขันตาย
มันไม่รันแล้ว
ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำเป็นเป็นโน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วห้องน้ำไปแล้ว
ไอ้อะไรบี
ห้องน้ำ
แบบวางเม็ด
เกมเกมจะรันเกมจะรันเกมจะรัน
อยู่เกมเกมรูมเกมรูมมีมีมีไอ้แจ๊บมีไอ้แจ๊บ
อ๋อ โอเค
อ๋อ กำลังจะบอกให้รอมันรันเลยมีไอ้แจ๊บ
ห้องน้ำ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 ดันมาห้องน้ำดันมา
แบ็ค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 อยู่แบ็คอยู่
อยู่บูมีนะอยู่กระทิง
ห้องน้ำปีหนึ่ง สวยห้องน้ำตายลอนดี้ตัวหนึ่งลอนดี้ตัวหนึ่งห้องซักผ้า
มันไอตัวมันน่าจะวิ่งไปกาลาดอะระวังมันรันเอากาลาดด้วยล่ะ
ก่อนก่อนก่อนลองแล้วเนาะไอ้ตรงไอ้นี่อีกทีนะไอ้ห้องเกมอ่ะ
โอ้ยยอมมา
กระทิงดูให้อยู่กระทิงดูให้อยู่แต่ระวังกาลาดแล้วกัน
เฮ้ยเอาเออประตูลอนดี้ประตูลอนดี้ประตูลอนดี้แง้มอยู่นั่ง
วิ
Down to one friendly.
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ โดนโดนโดนหน้าต่าง
อืมไม่ทัน
You have dropped it.
นี่
ไม่ทาย
Been eliminated.
เหี้ยล่อเอ็ดเลยไว้สัตว์
ไอ้เฮียแม่ง
ใช่เอ็ด
ดวงแม่งโคตรสุดอะ
เราต้อง
ฝีมือก็
เราบ่มีเคมอล
อ๋อแชมป์
เฮ้ยผมโดดไปไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่มันโดดออกมาแล้ว
ผมแปะแอร์แจ๊บไปหมดแล้วพี่
แชมป์แชมป์แชมป์มันยังมันมันแชมป์มันแชมป์ แชมป์ซีซั่นนี้เนี่ยซีซั่นเดียวกับพี่ตันที่พี่ตันขึ้นไดอ่ะ
ก็แค่แชมเปี้ยนปะวะ
นี่ไงเดี๋ยวเจอแชมป์ล่าสุด
ก็แค่ขยะดี
โอเค ปกติเล่นตัวอะไรมาเวริกไหมใช้มาเวริกเจาะไหมหรือว่าใช้ตัวไหนเจาะ
เราเราบุกหลังเราเราบุกหลังใช้เอ็ดแล้วก็กันไป
อ๋อได้ งั้นเดี๋ยวผมไปรอด้านหน้าแล้วกัน
โอเค
ว่าง
โดนกินอย่าติดถ้ำเว้ย
หรือจะให้ผมไปช่วยเจาะหลังไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยด้านหลังไหม
Need to use your drone to locate a bomb. Drone to locate a bomb.
แล้วแต่จังหวะมันเข้าได้ก็เอาก็เอาเลยข้างหลัง เมื่อกี้เข้ากันไปด้านหน้าไม่ผิด
เกิดมา เกิดมาเพิ่งรู้สึกเนี่ยโกรธแบบโกรธแบบร้อนทั้งหูอะ
ๆอีธานอีเลฟเว่น
มอสซี่อีกแล้ว
เอ้ยอีธานวาเลนไทน์
ตัวคนไหนพี่
จำชื่อนี้ไว้
กับคานมอสซี่
เล่นที่อะไรครับพาแล้ว
ขอหน้าต่างไว้นะ ขอเตรียมรันไว้
มันออก มันหลุดมันหลุดไม่ว่าเว้ย เหี้ยเสียงมัน
เฮ้ยมันไม่โดนผมไอ้
บอก
เอ้าโอ
เหี้ย้
เต็มรัน
โอ้ยลุงภูโยนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยก็คิดว่ามันไม่เห็นไงไอ้เหี้ย
Ten seconds to go.
อารีบี
<laughs>
อารีบีขับคานมอส
Insertion in
นี่ไง
ซี่
งั้นเดี๋ยวผมจะพยายามเจาะรอแล้วกันนะ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ภูจะไปบุกหน้าเหรอ
ไม่ผมก็ตีตรงเนี้ยปกติตรงหน้าไว้ แล้วผมไป
อืม
หน้าไหนน่ารัก
อ่ามั้งไอ้เหี้ย
<laughs>
เรียกรอนะมันทุบมันทุบรอรันอยู่
ผมปักกี่โมงแล้ว
แม่งเลย
เอาเจาะได้เลย
อืม
อยู่ล้อมดอมอารีบีอยู่ดอมอารีบีดอม เออ เดี๋ยวนะแล้วทำไมพวกนายไปติดฝั่งนู้นกันหมดเลยอะ
ผมมาเล่นกล้องที่ตรงนี้อยู่แล้วพี่
โอเค
กลับมาแล้วพี่
มาสิมาสิ
มีล่าปะ
ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
ไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่า
ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง อารีบีอยู่ห้องน้ำ
ไม่ได้บายนะ
ห้องน้ำไม่เห็นเอ้ยห้องน้ำมันอยู่พี่ตรงปิ๊ก
ไป
มีไหมพี่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ออนปิง ออนปิงออนปิง อยู่กะลาด
เฮ้ยยิงกระจกไม่ทันว่ะพี่
ตายไหมตายไหมกะลาด
ตายแล้วตายแล้ว โอ้มีมิล่าแป๊บนึงนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เออ
อ่าอยู่ห้องปาร์ตี้ครับอยู่ห้องปาร์ตี้
จับพี่หมดแล้วนะจับบางทีจับสลับไม่ได้นะ
มีกล้องไหมพี่โยนโยนมานี้หน่อย
ออนปิงออนปิงตัวหนึ่งออนปิง อยู่หลังอันนี้เลย
เล่นกล้องให้เล่นกล้องให้
กล้องหมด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 กล้องพี่หมด
หลังนี่ตัวหนึ่ง
หลังเรียนฟอสตัวหนึ่งหลัง
ใครยิงมิล่าตัวนี้แตกให้ได้บ้างวะ
แหละ
ไม่ได้พี่ไม่ได้เลย
อุ้ย ไอตัวหลังมิล่านั้นไม่อยู่
ขับขันขับขันสามสิบขับขันสามสิบ
มิล่ามิล่าเจ็บแล้วพี่ ล็อกล็อกประตูให้หน่อย
ห้องเล็ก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 ดิเชียนอยู่หลังบอม
เปิดแล้วเปิดแล้วแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย
Is no longer in your possession.
ไม่มีใครยืนกดดันไว้เลยอะ
ไม่พี่บอกให้ล็อกประตูผมล็อกประตูให้
ขวาชิดขวาล่างอ๋อ
โอ้นอนอยู่มองไม่เห็น
Operators.
มีมีไล่ใช่ประตู โอ้โหมองเห็นได้ไงวะไอ้สัตว์
เหี้ยสวนหมดเอง
Fifteen seconds.
ก็เห็นอยู่สองคนไงน้อง
ก็ล็อกประตูพี่มันมีประตู
อ่า
ไปนะไปนะ
สองฝั่ง
Seconds left.
เซฟเคดีเลย ก็ได้ครับ
Five seconds remaining.
หกวิ
ดัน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 ไปสวย
อู้อ้าวล้ม
แบบ
You're out of time.
ไม่ได้คิว
ถือว่าถือว่าน่าเอาเอาเอ็ดดีกว่าเอ้ย
เฮ้ยไฮไลท์ไทย
ไม่พี่ผมเออเราเราไม่ได้มาห้าไงพี่แต่เราเล่นแผนเดิมใครจะรู้อ่ะ
อะ
<laughs> พี่เรามา
ไม่ใช่
ไม่แบบมาห้าแบบแบบอาร์
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่า หมายถึงแค่ถ้าหมายถึงหมายว่าไม่
จี บี ความหมายเข้าใจอ่ะ
อ๋อ
แต่แบบว่าถ้าแค่เปิดตรงนั้นนะใช้เอ็ดดีกว่ามันเพิ่มไหมมันอันนี้ไม่ใช่มันเยอะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบเลือกตัวเลยด่วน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 
เฮ้ยเฮ้ย รีบเลือกตัวรีบเลือกรีบเลือกรีบเลือก เดี๋ยวผมเอาแฮร์รี่มาเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอเด็กแว้นไอ้เหี้ย เหี้ยแต่เมื่อกี้ซีโร่แม่งก็ผิวดีเนาะ กัจเจ็ตแม่งก็ยิงช้า ไม่ได้ยิงไปแม่งเห็นโคตรไว
Secure the bomb.
เอ้าแชมเปี้ยนหลุดโอ้ยเหี้ยขอให้โดนแบนสัตว์โปรชัวร์ไอ้เหี้ย
Op four
เฮ้ย
ready for assault.
โดนในดอมมีโดนในดอม ออกไปแล้วมั้ง
ดอมดอมที่ขับดอนชาร์เจอร์อะพี่
เอาอะไรวะ
ไม่เก็ตไม่เก็ต
Ten seconds.
คนเล่นรถเขาจะรู้เอ้ยคนดูหนังเขาจะรู้ กัน
Five seconds to insertion.
พี่ภูไม่เก็ต
Op four has located a bomb.
ปกติเราก็ดูหนังไทยบ้านด้วยสิ
<laughs> ปกติเราก็เดินสับปะเลยใช่ไหม นี่ไงก็ไอ้ฟาสไง ดอมมาขับรุ่นนี้นี่ดอชาร์เจอร์ไงพี่ มีโนแมดมีโนแมดมีโนแมด
เฮ้ยบาร์บีคิวมาบาร์บีคิวมา
เฮ้ยไหนครับ มันยิงเฮียแตกวะ
หน้าต่างเราดูหน้าต่างปลาโดนอยู่
เราจะไปใต้หนึ่งเราจะไปใต้หนึ่ง
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวานี่นี่ปีห้าปีห้าตรงตัว
เราจะไปแตก
ผมยิงล่อให้อยู่
หน้าต่าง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 เอาเว้ยหน้าต่างเอาเว้ยต่างเอาเว้ย
เอ้า
ยิงตีนเหรอ
ต่างน้ำจ้า เปิดแล้วหน้าต่างน้ำเปิดแล้วนะระวังด้วย
หน้าต่างห้องน้ำเยอะนะ
อุ้ย
ผมล้ม
บอลเลยบอลเลย
ทิศหายแล้วดูกล้องให้หน่อย
เฮ้ยระวังระวัง มา ตาย อุ้ยโอ้โหวัววัววัว กระทิงกระทิงไอ้ยเข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว
เข้าเดี๋ยวเข้า
ออนปิงออนปิง
แล้ว
รออยู่เข้ามาแล้วใช่ไหม
ฮอลวีฮอลวี
One op four
สุดท้ายเกม
Friendly last
สุดท้ายห้องน้ำสุดท้ายออนปิง
เปียโนเปียโน
รถรถเหตุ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 
รถเหตุ
พอพอเงียบ
ลันดี้ลันดี้
แทน
แอนติ้ง
เล่นโดนเฟกแพน
แอนติ้งรอนดี้
มันมันแผ่นด้านในซ้ายพี่ปาซีโฟใส่แม่งเลย
Mission critical. Bomb defuser activated.
เกิดยิงทันด้วยนะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
Nice try ครับ nice try
All friendlies were eliminated.
หลังบอม เชี่ย
แม่งยิงซีโฟทันเนี่ย
อืม ไปแล้วไปแล้ว
บุญบังไฟเดือนหกดื้อดื้อดื้อดบดานเดือนหก
ปล่อยฝนมันตก
ดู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 
โอ้มัน มันแทงเข็มเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ละเนาะโอ้โอ้
Secure the bomb. The area.
Changing mag.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
เดี๋ยว ฝั่งนี้เดี๋ยว
Ten seconds remaining. Five seconds.
Cover me, reloading!
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Deploy. Wall secured!
Barbed wire going up.
ป่วยมึงช้าไอ้เหี้ย
มาละ
ยังห้อยอยู่ปะ
ไม่ชัวร์พี่
You have been spotted.
โอเค
รอหน้าต่างดอมรอหน้าต่างดอม
หน้าต่างเอ
ยิงเปิดบาร์บีคิวแล้วครับ
ตัวอะไรไม่รู้ อ๋อ ไอแชมเปี้ยนตาย
ยิงเปิดบาร์บีคิวแล้ว
ไม่เข้าเช็คอะไรไม่รู้
แบ็คเหรอ
เหมือนล่างแบ็คจะมาล่างแบ็คจะมามีโดนทวิตขึ้นแบ็ค มีโดนมาสองตัว
เฮ้ยมันแฟดมันแฟด
แบ็คประตูประตูใหญ่ประตูใหญ่พี่บัสประตูใหญ่
ดูแล้ว
โหน
ประตูใหญ่กับประตูเล็กสองฝั่งเลย ในแบ็คอะ
โอ้โห
ฮิวได้ฮิวได้มีเลือด
เออ กูถอยละ เหี้ยแม่ยิงจากไหนวะ
หน้าต่างหน้าต่างแล้วเอาเวมีเสียงหน้าต่างเอาเว
เข้าไปต่อ
ไปต่อตาย
สวย
หน้าต่างเปิดต่างเอาเวเปิดหน้าต่างเอาเวเปิด รอดูเราเราต่างว่าเราต่างว่าเราต่างว่า
โทษจริงไงอันนั้น
อุ้ย โอ้มันดักประตูดักหน้า
รอรอรอ
หน้าต่างเกมรูมครับ
มีกล้องครับมีกล้อง
ระวังหน้าต่างนะ
บาร์บีคิว
นี่นี่นี่
ตรงไหนอะ
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ ตรงบาร์บีคิวเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย เทเลสอยู่ในเทเลสเจ็บ
มีกล้องมีกล้องดูให้หน่อยครับ
เหลือสี่สิบดัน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 ลูโลลูโลลู โล
Down to fifteen seconds.
ตรงไหนอะไรเป็นไงไหน
เทเลสอ่ะมันปิงไม่ได้อ่ะ
Time expiring.
อยู่หน้าประตูครับปิโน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 ตัวหนึ่ง
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
Five seconds remaining.
แพนติ้ง
Bomb
ไหนวะ
in place.
โอ้ย ไม่ทัน
Op four, last operator standing.
โอ้
One friendly operator remaining.
แผนได้แค่ เติมเลือดเต็มอยู่ในรัลลี่มั้ง
มันไปเติมเลือด
นั่นแหละที่เติมเลือดนั่นแหละ
ตอนตอนอยู่แถวลูโลอยู่แถวลูโลระวัง เกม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 ซ้ายซ้าย ระวัง
Nice try nice try
ไม่ทัน
Mission failed. All friendlies were eliminated.
เหี้ย
เนี่ยแม่งแม่นจังวะไอสัตว์
เหี้ยแม่งแม่นที่ไหน
ไปไม่ได้เลย
ชนหมัดชนหมัด มาชนหมัดชนหมัดเฮ้ยไม่มีใครชนหมัดเลยไหม
จนมาจนมา
ชนครับชนชน
ตึงจัด
เซ็งแล้วพี่ ผมยิงใครไม่ตายอ่ะ
อืม
ผมเข้าใจพี่ไม่เป็นไร
พีเคเป็นหัวออกนั่นนะครับ
ผมยิงสามเม็ดอ่ะไอ้เหี้ยเอ็ดอ่ะเลือดแม่งเหลือสี่สิบอ่ะ
ได้เลยครับ
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
สักครู่
สูบบุหรี่ก่อนพี่แม่ง